กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZPVP TV กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันในเกมการแข่งขันของ Arena of Valor นะครับ จะเป็นโหมดของ Single Crown นะก็คือเล่นคนเดียวแล้วก็ไปสุ่มหาคนอื่นข้างหน้าสำหรับเกมนี้จะเป็นเกมที่2นะครับ ผมเลือกเป็นน้องแก๊กเมดสาวมานะ ซึ่งถามว่าเลือกมาทำไมก็กูอยากเล่นน่ะ ทำไมอ่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าโล่ของน้องแก๊กเรานั้นขึ้นสนิมจัดเลยไม่ได้จับนาน โล่ที่มีก็คือการันตีความเก่งในอดีต ถึงแม้ว่าในอดีตเราจะดึงแม่นแค่ไหนนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็ยังดึงเขากลับคืนมาไม่ได้อยู่ดี เพราะอะไรน่ะเหรอ เพราะว่าเขาไม่ได้รักมึงแล้วไง เขามีคนอื่นไปแล้ว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ ROV ปะเนี่ย กลับมากันในเกมดีกว่าครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องมะนาวนะครับ ที่เลนกลางนะ ก็ว่าจะดึงนาตยามาแล้ว แต่ว่าแบบดึงขู่นิดนึง ดึงเชิง ดึงเชิง เมื่อกี้แค่แบบทดสอบ แต่ตอนนี้ผมเอาจริงแล้วครับ ดูนะครับ ผมดึงใกล้ขนาดนี้ กูดึงไม่โดนนะครับ กูใจเสียแล้ว กูกลับดีกว่า แปลกๆแล้วนะ แล้วอยู่ๆภาพก็ตัดไปที่เลนบนนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาช่วยแครี่แล้วนะครับ แต่ผมก็ยังดึงไม่โดนอยู่เหมือนเดิม ก็คือใจเสียแล้วตอนนี้เพื่อนในทีมนะ ส่วนกูนั้น ชิบหายแล้วแหละ เอาแก๊กมาแต่กูดึงไม่โดนนะครับ แต่รอบนี้กูดึงโดนนะ แล้วก็ดึงโดนป่าเขาด้วย ดึงโดนครั้งเดียวมันไม่พอหรอกนะ ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ รอบต่อไปมึงเจอกูแน่ หลังจากที่ผมไปเติมเลือดมานะครับ ผมก็มีบริการส่งฟรีนะครับ ส่งกลับบ่อโดยน้องมะนาวนะ แล้วบริการส่งกลับบ่อของเราก็มีสิทธิพิเศษนะครับ ก็คือซื้อ1แถม2นั่นเอง แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ ปลอดภัยแน่นอน กลับถึงบ่อไว เหมือนโกหก หลังจากให้บริการเสร็จเราก็ต้องเอาค่าตอบแทนนะ ชูก้าชูก้าลูน ป้อมของเธออย่ายิงฉันนะ ไอ้ที่ยิงกู แล้วก็เช่นเคยครับ หลังจากเติมเลือดมาแล้วก็ไปยืนแอคที่หน้าป้อมฝ่ายตรงข้าม กะว่าจะดึงไบโอนะครับ แต่ว่าได้ป่ามากับสกอยอีกตัวหนึ่ง จริงๆก็เกือบจะได้นะ ถ้าไม่โดนส้นตีนไบโอซะก่อน แล้วกูก็แห้ง ล้างเท้าบ้างนะเจ๊ เหม็นชิบหายเลย แล้วเราก็มาเล่นที่เลนกลางนะครับ โดยรอบนี้จะเป็นน้องนาตยานะครับ ที่โดนส่งกลับบ่อไปโดยบริการของเรานะครับ หลังจากนั้นเราก็เหมือนเดิมครับนาตยาครับ รู้สึกว่าน้องจะโดนบ่อยมากเลย ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นผมคิดอะไรอยู่นะครับ ผมดึงแค่นาตยาคนเดียวเลย รู้สึกว่าผมจะแค้นนะ เพราะว่า เนี่ย มันฉีดอะไรนักหนาวะ แล้วก็ตบไปอีกหนึ่งทีนะครับ1คิวไป แล้วอยู่ดีเราก็โดนส้นตีนไสยเวทมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ ตบเบา ขีด 7 นาทีต่อมาเราก็มาอยู่ที่เลนล่างนะครับ บริการส่งกลับบ่อของเราก็ยังใช้บริการดีเช่นเคย โดยคุณนาตยาของเรารู้สึกว่าจะติดใจมากเลยนะครับ กับการบริการส่งกลับบ่อของเรา ก็ยังกลับมาใช้บริการเราเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ารอบนี้รู้สึกว่าจะมีคนแถมมาด้วยก็คือผู้ใช้ไสยเวทกับสกอยอีก1ตัวนะครับ รอบนี้เราก็จบไปได้อย่างสวยงามนะ แล้วฝั่งตรงข้ามก็จะเหลือแค่ไวโอนะครับที่กันบ้าน ซึ่งแน่นอนว่ากันไม่ได้กันไม่อยู่นะครับ เราก็จบกันไปในรอบนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเกมที่ 3 คือเกมสุดท้ายตัดสินว่าเราจะได้แชมเปี้ยนชิพของถ้วยรางวัลนี้หรือเปล่า และนี่ก็จะเป็นซีซั่นแรกนะครับ ที่ผมลงเล่นแบบจริงจังนะ ก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะผ่านหรอกนะ แต่ว่าเราเข้ารอบมาถึงรอบสุดท้ายแล้วก็ต้องทำให้มันเต็มที่นะ จริงๆ ถ้าไม่ชนะก็คงจะไม่มีคลิปนี้ให้ทุกคนดูหรอกครับ เพราะฉะนั้นก็การันตีว่าผมชนะแน่นอนไอ้ขี้โมแล้วในเกมที่ 3 เราก็เลือกเป็นน้องอาญามานะครับ ตอนแรกก็ลังเลอยู่ว่าจะเอาลูอี้หรือน้องอาญามานะครับ สุดท้ายเราก็เอาเป็นน้องอาญามานะ เพราะว่าลูอี้เราก็คือเพิ่งหัดเล่นได้2วัน จะเอามาลง rank ก็กลัวว่าจะเอาไปโยนนะ อาญาก็ไม่น่าจะต่างกันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นอาญานานมากแล้ว ไม่ต่างกันกับแก๊กเลย ดูได้จากโล่นะครับ โล่ขาวเชียเช่นเคยครับ roam ที่ดีต้องช่วย mage ฟาร์มก่อน แล้วก็ไปช่วยป่าฟาร์ม ผมก็ไม่รู้ว่าปกติคนเล่นอาญาเขาต้องช่วยป่าฟาร์มหรือเปล่า แต่ว่าผมทำนะ เพราะว่า กูก็เห็นเขาทำกูก็เลยทำตามแค่นั้นแหละ ผมรู้สึกว่าถ้า ป่าฝั่งเราซีก่อน ก็มีสิทธิ์ที่จะเปิด fight แล้วชนะได้นะครับเหรอวะ เกี่ยวเลย และด้วยอำนาจของลิงเวล4แล้วก็ carry mid ระดับปปตนะครับ ก็ทำให้เราเก็บ first blood มาได้พร้อมกับ roam อีกหนึ่งตัว แล้วก็ mage อีกหนึ่งตัว เรียกได้ว่าเป็นการเปิด fight แรกที่ดี เก็บไปได้3 kill นะครับ ด้วยความห้าวที่ไม่ได้เข้าใครออกใครนะครับ ผมกับ carry ได้มาเติมเลนกลาง ถามว่าหิว creep ไหมก็บอกได้ว่าหิว หมายถึงหิว fight อะนะ carry กูอะหลังจากนั้นเราก็มาเติมเลนล่างนะครับ จริงๆก็เลนกูนั่นแหละ แต่ว่าระหว่างทางไปเจอ creep ป่า2ตัว ก็เลยเก็บมา ได้ไง ตอนแรกเราก็เหมือนจะได้ mage ฝั่งตรงข้ามมาด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าเขามีบารมีของ flicker โยกนะ เราก็เลยได้มังกือมาแทน มันก็ทดแทนกันได้แหละ แล้วผมก็เลี้ยง carry ดีมากเลยเกมนี้ ดีสุดๆไปเลยแหละ แต่รู้สึกว่า carry ผมจะห้าวดองๆยังไงก็ไม่รู้นะ มันใช่ carry ปะเนี่ย กูขึ้นใครมาเนี่ย ก็เรียกได้ว่าผมเกาะหัว carry ทั้งเกมกันเลยทีเดียว เพราะว่าฉันคือวิญญาณ ที่ทุกข์ทรมาน หลอกล่อนเธอมาตั้งนาน ไม่รู้ตัวว่าตาย ฮะ กูตายตอนไหนเนี่ย ก็หลังจากที่ผมพา carry ไปห้าวมาตั้งหลายเลนนะครับ แต่เลนตัวเองไม่ดันเลยสักนิดเดียว ผมก็กลับมาตีป้อมกันแล้ว แถมได้ carry ฝั่งตรงข้ามมาด้วยนะครับ เผลอๆรอบนี้อาจจะได้ roam มาด้วย แต่มั้ง roam ที่ว่าป้อมนั่นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ดันยาวๆเลย ดัน creep เหรออ้อเปล่าครับ ดันคน ชีวิตมีไว้พุ่งชนนะครับ เพราะงั้นเข้าทุก fight เราจะได้ assist คำพูดมากมายสุดท้ายก็ได้เท่าเดิม เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ต่อให้เราพยายามแค่ไหน สุดท้ายเราก็ได้ป้อมอยู่ดีครับ ก็หลังจากที่พวกผมได้ป้อมแล้วนะครับ ก็ว่าจะไปเอา Dark Slayer ต่อหรือกิ้งกือยักษ์ของเรานั่นเอง แต่ว่าดันฝั่งตรงข้ามเขาเข้ามาโซนนะครับ ก็เลยทำให้มี fight ใหญ่หน้า Dark นะ fight ครั้งนี้เราเสียทั้ง Dark แล้วก็คนในทีมกันเกือบหมดตีเลยนะครับ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามก็เสียเหมือนกัน เสียยกตีเลย โชคดีที่ว่าน้องบีแจนของเรา damage full มาก พร้อมกับมีผมเกาะอยู่ก็เลยทำให้ชนะมาได้ครับ ก็หลังจากที่พวกผมเสีย Dark ไปนะครับ ฝั่งตรงข้ามเขาก็มีความกล้าเล่นนะ เข้ามาเปิดพวกผมก่อน แต่ว่าโชคดีที่ว่าพวกผมมีพลังมิตรภาพนะครับ ก็เลยทำให้ เก็บฝั่งตรงข้ามมาได้ถึง 4 kill นะ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็เหลือแค่ตัวเดียวก็คือตัว mage นั่นเองครับ หลังจากนั้นก็ได้เวลาขึ้นบ้านนะครับ แต่ว่าดูเหมือนว่าพี่เพนเขาจะรู้งานนะครับ กด ulti มาใส่ carry ผม ผมก็เลยกด ulti สวนไปก็เลยทำให้เราเก็บเพนมาได้อีกหนึ่งตัวนะ ทุกคนคงคิดว่าเกมมันกำลังจะจบแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่ามันไม่ใช่สำหรับทีมผมครับ เพราะว่าทีมผมนั้นเน้นคนครับ ไม่เน้นป้อม ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำไปทำไมนะครับ ทั้งที่ผมอะอยากจะจบมากแล้ว แต่ว่าผมจบไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมเป็นแค่น้องอาญา roam ตัวน้อยๆ แล้วก็ช็อตตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้ผมเริ่มแป้นอีสปอร์ต ผมได้พิมพ์บอกเพื่อนในทีมว่าให้รีบจบนะครับ แล้วพี่อเลสเตอร์ก็บอกว่าจริงนะ เพราะว่าผมสัมผัสได้ว่าฝั่งตรงข้ามเริ่มแรงและถึกมากแล้วนะครับ ถ้ายังฝืนเล่นต่อไปอีก ก็การันตีแน่นอนว่ากูแพ้ ถึงแม้ว่าป่าผมจะ damage แรงแค่ไหน แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามทั้งแรงแล้วก็ถึกด้วยก็คืออิบอาแอออนครับ แต่ก็ยังดีที่ว่าป่าผมซื้อคีแท้มาจากสำเพ็งนะครับ ถึงคีของป่าผมจะแรงแค่ไหน แต่ก็ไม่ทัน execute ผมหรอกครับ execution ดูเหมือนการส่งสารของผมกับพี่อเลสเตอร์จะส่งไปถึงเพื่อนๆนะครับ เขาถึงมีความพยายามในการดันป้อม เพื่อที่จะจบบ้านฝั่งตรงข้ามให้ได้ ถึงแม้ว่าเกมสุดท้ายของผมจะทุลักทุเลค่อนข้างที่จะมากนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆในทีมก็มีความสามัคคีมากเลยนะ จึงทำให้พวกผมชนะมาได้อย่างสวยงาม หลังจากนี้ก็จะไม่มีอะไรมากแล้วครับ ก็แค่อยากจะอวดถ้วยรางวัลของแชมเปี้ยนซีซั่นที่ 14 ครับ จากนั้นก็จะเป็นการรับรางวัลของแชมเปี้ยนนะครับ รางวัลที่เราได้ก็จะเป็นตารางวัลสีภาค ชิ้นส่วนอัปเกรดของ skin บัตเตอร์ฟลายนะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายสำคัญสุดคือ อิโมจิแชมเปี้ยนครับ เดี๋ยวเราจะโชว์ assist สักนิดนึง เพื่อเป็นการการันตีว่ากูเก่งครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปแลก skin ฟรีที่ได้จากการชนะของกิจกรรมนี้นะครับ เรียกได้ว่าผมค่อนข้างที่จะลังเลเลยว่าจะเลือก skin ไหนนะ พวกคุณก็ดูเอาว่าผมเห่อป้ายรางวัลใหม่ผมขนาดไหน ก็คือดูแล้วดูอีกอยู่นั่นแหละ หลังจากที่ผมดูถ้วยอย่างภาคภูมิใจแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องติดตั้งอีโมจินะครับ ในตอนแรกผมก็เลือกเป็น 1 วันนะ แล้วก็มาเปลี่ยนใหม่เป็น 30 วันทีหลังนะครับ จากนั้นก็จะเป็นการเปิดกล่อง skin ที่เราได้มาจากกิจกรรมเมื่อกี้นะครับ ส่วน skin ที่ผมเลือกนั้นผมเลือกเป็น skin ของน้องวิปนะครับ เพราะว่า skin นี้สำหรับผมแล้วมันน่ารักมากเลย ใครที่อยากให้ผมลองเล่นน้องวิป skin นี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วถ้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้เช่นกันนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในวันที่ชาติต้องการ เจอกันครับผม